People Playground ครับ แต่ว่าวันนี้เราอยู่กันใน People Playground mod ไซตามะนะครับนี่โอ้โหไซตามะอย่างเท่ยังรอ นี่ฟูบุกิครับ ฟูบุกิ นี่คือทัตสึมากินี่ <laughs> คู่จิ้นไซตามะเขา อันนี้ฮีโร่คลาสบีหลบไปไกล อุ้ย <laughs> ขอโทษ ฟูบุกิหัวแตก โยนแรงมาหน่อยขอโทษทีขอโทษที โอ้โห เรียบร้อย สลบไปแล้ว อ่ะ วันนี้เราก็จะอยู่กันใน People Playground mod ไซตามะนะครับ ก็มีตัวละครหลากหลายตัวให้เล่นนะครับ นี่อะไร โอ้ อาจารย์บอม อาจารย์แบงค์ซุยริว โอเค อะตอมิกซามูไร กาโร่ร่างพระเจ้าครับ กาโร่ร่างธรรมดาก็มา ราชาทะเลลึก กลุ่มมนุษย์ประหลาดทั้งหลาย เน่พี่คนติดคุก ชื่ออะไรนะ พูริพูริไพรสเนอร์ ท็อปแทงไทเกอร์ โบลอส เจนอสครับ โซนิกก็มา แน่นอนว่าไซตามะก็มี บลาส โอเคครับผม มูเมงไรเดอร์ โอ้โห ถ้ามูเมงไรเดอร์เจอกับราชาทะเลลึกจะเป็นยังไง โอเคครับ วันนี้เราก็จะไปอยู่กันตรงนี้แหละ ดาบของโซนิก กระบองเมทัลแบท ดาบของอะตอมิกซามูไร โอเค มันก็มีอะไรหลายๆอย่างให้เล่นนะครับ มาก่อนเลยครับ มูเมงไรเดอร์ วี เอส ราชาทะเลลึกครับ อ่ะ มูเมงไรเดอร์เดินไปใกล้ๆหน่อย เริ่มจากใช้มือเปล่าต่อยก่อนอาโชอาโชอ๋ออ๋อเป็นไงล่ะโหยังโหดยังเถื่อน อุ้ยมือแตก ต่อย ต่อยจนมือแตก โอ้สลบ สลบไปแล้ว มูเมงไรเดอร์ แขนขวามูเมงไรเดอร์หักไปแล้วนะครับตอนนี้ แต่เรายังเหลือแขนซ้ายนะ ต่อย ต่อย โอเค ต่อย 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 โอ้โห ต่อยเข้านะเนี่ย ต่อยเข้าแต่ว่าแขนขาด <laughs> มูเมงไรเดอร์ มูเมงไรเดอร์แขนขาด อ่า เพราะฉะนั้นเราจะเรียกมูเมงไรเดอร์อีกคนนึงมา มูเมงไรเดอร์คนนี้ก็ลากเก็บไปก่อน พี่อาร์มจะเอาดาบนี้ให้มูเมงไรเดอร์นะครับ คราวนี้แหละ นายไม่รอดแน่ ราชาทะเลลึกอือโชโอเค อ้าว มูเมงไรเดอร์ โดนแรงกระแทกครับ ถึงกับสลบไปเลย โดนแรงกระแทกตัวเอง อาการตอนนี้คือมีเลือดตกภายใน แล้วก็แขนชาขาชา แล้วก็สมองได้รับความกระทบกระเทือน มูเมงไรเดอร์ อย่าปวกเปียกดิ มูเมงไรเดอร์เราไม่น่าจะไหวนะครับเนี่ย งั้นเอามูเมงไรเดอร์คนนี้เก็บไปก่อน ถ้ามูเมงไรเดอร์มาพร้อมกับ เอ เค สี่สิบเจ็ด ล่ะ นายไม่รอดแน่ ราชาทะเลลึก เฮ้ย โอ้โห มีอาการครับ โอ้โห ยิงไม่เข้าเหรอ เฮ้ย เข้านะเนี่ย แล้วลองยิงเข้าหัวดู ตายไหมครับ ราชาทะเลลึก อุ้ย ราชาทะเลลึกตาย ขึ้นว่าสมองตายครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด ครับ อย่างโหดอย่างเถื่อน ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดมาเจอกับไซตามะล่ะ อ๋อ ถ้าเป็นไซตามะนี่ก็ไม่น่าตายมั้งครับ เขาไร้เทียมทานที่สุด โอ้โห ยิงยัดหัวขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลย แล้วถ้าเกิดไซตามะใช้หมัดนี้ล่ะ ตายไหมครับมูเมงเลยตัวตายครับทีเดียว อุ้ยตัวขาด <laughs> โดนทีเดียวตัวขาดสารพัดมูเมงไรเดอร์ตรงนี้เอาไปทิ้งไปให้หมด เออแล้วถ้าเกิดเรามาเจอกับราชาทะเลลึกอะไรเงี้ยร่างจริงนี่คือร่างจริงของราชาทะเลลึกนะครับไซตามะหมัดแบบ furious ครับหมัดแบบพิโรธแบบโกรธแล้วนี่คือโกรธแล้วนะเนี่ย หมัดของไซตามะนี่จะพุ่งไปแบบว่าทางนี้เลยนะครับฟืบขึ้นหัวเลยดูว่าจะเป็นยังไงครับหมัดแบบแรงสุดโคตร ปึ้งเรียบร้อยตายไหมครับราชาทะเลลึกตายครับผมโดนเข้าไปทีเดียวโอ้โหสุดยอดไซตามะโคตรแรงจริงๆมันจะมีอีกคนหนึ่งที่พี่อาร์มชอบคืออะตอมิกซามูไรอะตอมิกซามูไรออกมาแล้วก็เจอใครดีมีคาบุโตะด้วยเออลองสู้คาบุโตะดูอะตอมิกซามูไรนี่ถ้าไม่มีดาบนี้น่าจะสู้เขาไม่ได้นะเดี๋ยวพี่อาร์มลองดูลองต่อยธรรมดาดูนะครับโชโตโอ้โห จริงๆด้วยครับมือแตกแล้วครับถ้างั้นต้องมีดาบละพูดถึงดาบดาบก็มาเสกให้เสมอ ทีนี้เดี๋ยวเราจะกระซวกคาบุโตะนะครับโชโอเคเป็นไงบ้างคาบุโตะก็เจ็บอยู่นะอะตอมิกซามูไรร่างกายทนได้ครับไม่มีปัญหา แทงแทงแทงโอเคครับอะตอมิกซามูไรทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย โชเป็นไงบ้างทำอะไรไม่ได้เลยครับอาจจะต้องใช้ไซตามะรับจบอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันต้องเจอหมัดแบบว่าจริงจัง เออต้องแบบนี้ครับตายเลยครับ <laughs> มันต้องหมัดแบบนี้เท่านั้นใช่ไหมถึงจะเอาคาบุโตะลงนี่นี่นี่ต้องอันนี้ครับไซตามะครับสู้กับคู่จิ้นของเขาครับทัสึมากิครับอันนี้ก็คือเป็นศึกผัวเมียนะคู่จิ้นคู่จิ้น อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โห ทัสึมากิตัวขาดทัสึมากิตัวขาดเลยโหดจัดอะสิทธิ์กาจารย์ครับเจนอส มา เจนอสก็ต้องเผชิญหน้ากับอาจารย์ของเขาคือไซตามะคือเจนอสเนี่ยจะมี skill อันนี้นะครับปล่อยไฟใส่ได้นะครับดูว่าจะเป็นยังไงครับไซตามะไซตามะนี่โดนเผาเต็มๆเลยนะ เฮ้ยโอ้ไซตามะยืนได้ไซตามะบอกว่าเฉยๆครับอะไรเจนอสนายทำอะไรนะเจนอสเจนอสก็สามารถต่อยได้นะครับ อือหือ แต่ไซตามะบอกว่าเฉยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเจนอสหัวหมุนอย่างนั้นล่ะเจนอส <laughs> ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายเพราะว่าเขาเป็น robot หรือเปล่าครับหัวหมุนอย่างนั้นเนี่ยเป็นคนปกติน่าจะตายแล้วนะ ในขณะที่ถ้าเกิดไซตามะเนี่ยปล่อยหมัดซีเรียสจริงจังใส่เจนอสเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นดูหน้าไซตามะครับหน้าตานี่กะเอาตายประมาณนี้เข้าเต็มเต็มหน้าโป้งเรียบร้อยหมัดหมัดแบบแรงสุดขั้วหมัดแบบกะเอาตายเช็คเจนอสนิดนึงครับตายครับผมตายจริงๆครับเรียบร้อยโหดจริงๆงั้นลองให้ไซตามะข้ามจักรวาลดูบ้างครับไปเจอกับนี่เลยครับไททันคาเมราแมนเออมันจะเป็นยังไงครับคราวนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะให้ไซตามะใช้โหมด furious ครับโหมดที่แบบว่าเอาจริงโหมดโกรธอะนี่ไซตามะนี่โกรธจัดแล้วนะนายจะตายเพราะหมัดนี้แน่นอนโป้งโอ้ ถึงก็แตกแตกแหลกสลาย ถึงกันนั่งเลยนะผมพี่ก็จากยืนยืนถึงกันนั่งเลยทีเดียว เอาละครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะทลายหัวใจของไททันคาเมราแมนนะตรงนี้เลยที่ส่องแสงได้ตรงนี้ โป้งเรียบร้อยโอ้โห ไซตามะทะลุจักรวาลถ้าเกิดเราต่อยจากบนลงล่างอ่ะพี่อาร์มจะต่อยจากบนลงล่างดูบ้างนะครับ โป้ง โอ้โหเอาไซตามะเป็นไรไซตามะถึงกับหัวหมุนเลยทีเดียวโอ้โห เดินหัวหมุนโอเค เรียบร้อยครับไททันคาเมราแมน ไม่เหลือซากเลยครับถ้าอย่างนั้นสกิบิดี้ก็ไม่น่ารอดนะถ้าพี่อาร์มพี่อาร์มคิดว่านะจะรอดไหมครับไซตามะกระโดดมาตรงนี้เลยครับ ตึ้งตรงนี้จากนั้นก็เตรียมตัวครับ ยัดหน้าครับ ไซตามะ versus Skibidi Toilet หัวหายเหลือแต่ส้วมข้ามจักรวาลมาไซตามะก็ยังร้ายกาจอยู่ดีนะครับพี่ก็โหดจริงๆเอาละครับและนี่คือ People Playground ครับใน mod ไซตามะนั่นเองสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม People Playground ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ